เขมรรับไม่ได้เมื่อรู้ว่าชาวต่างชาติให้ค่ามวยไทยมากกว่ากุนขแมร์ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงมวยไทยของบ้านเราที่ได้รับการบรรจุในยูโรเปียนเกม 2023 อย่างเป็นทางการแล้ว และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งยุโรป EOC ได้ประกาศอย่างเป็นทางการให้มวยไทยเป็นศิลปะการป้องกันตัวประจำชาติของประเทศไทยยูโรเปียนเกม 2023 ที่จะจัดขึ้นที่เมืองคราคูฟประเทศโปแลนด์ นักกีฬา 80 คนจาก 25 ประเทศในทวีปยุโรปจะเข้าร่วมในการแข่งขัน 10 รายการ นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของมวยไทย หลังจากได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC และคณะกรรมการโอลิมปิกพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกา USOPC ปัจจุบันสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ IFMA ประกอบไปด้วยสมาชิก 140 ประเทศทั่วโลก มวยไทยมีต้นกำเนิดในเอเชีย และหลายประเทศอ้างว่าเป็นแหล่งกำเนิดของกีฬานี้ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประเทศไทยมีส่วนสนับสนุนในการพัฒนามวยไทยมากที่สุด กลายเป็นกีฬาประจำชาติและเป็นที่นิยมมากที่สุดในศตวรรษที่ผ่านมา โดยเรื่องนี้นะครับทำให้ชาวกัมพูชาหลายคนแสดงความไม่พอใจที่มวยไทยของเราได้บรรจุในกีฬายูโรเปียนเกม โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติและชาวกัมพูชาว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง โดยเม้นแรกนะครับเป็นของชาวกัมพูชาได้เข้ามากล่าวว่า ต่อให้ประเทศไทยจะพยายามสักแค่ไหนของปลอมอย่างไทยก็ไม่สามารถเทียบต้นฉบับอย่างพวกเราได้ แล้วก็มีคนมาตอบใต้เม้นนี้นะครับว่าเขมรไม่ใช่ของดั้งเดิม ประวัติศาสตร์ไม่เคยโกหก เขมรแพ้มวยไทย แล้วก็มีเม้นมาตอบเสริมนะครับว่าต้นฉบับแล้วไง ทั่วโลกรู้จักหรือเปล่า แล้วก็มีเม้นมาตอบเพิ่มอีกนะครับว่ารู้ไว้ซะว่าทั้งโลกเขาไม่เอาเขมร เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้เข้ามาแซะว่าขอบคุณที่ส่งเสริมศิลปะการป้องกันตัวของเขมร แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่าโลกรู้จักแต่มวยไทย พวกเขาไม่สนใจเขมรหรอก เม้นต่อมากล่าวว่า ว้าว ยินดีด้วยมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สวยงาม และเป็นหนึ่งในกีฬาที่ตื่นเต้นที่สุดในโลก เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับได้เข้ามากล่าวว่า มวยไทยยังคงเลียนแบบเราอยู่ และไม่รู้ว่าที่มาของมวยไทยมาจากไหน เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้กล่าวไว้ว่า มวยฟรีหรือมวยที่เอามาจากคนอื่นฟรีๆไม่ใช่มวยไทย แล้วก็มีเม้นมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า อย่างนั้นเหรอ ขอหลักฐาน อย่ามัวแต่เห่าเขมร เม้นต่อมากล่าวว่า สถานีต่อไปของมวยไทยคือโอลิมปิกเกม แล้วก็มีชาวกัมพูชามาตอบใต้เม้นนี้นะครับว่า ไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกได้ แล้วก็มีคนมาตอบเสริมนะครับว่า ตอนนี้ยังไม่ได้แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุด เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้กล่าวว่า พวกเขากำลังมีส่วนร่วมในการฉ้อโกง โดยการอนุมัติโดยไม่ต้องค้นคว้ามาก่อนและหารือกับประเทศอื่นๆ คนไทยมีนิสัยให้ประเทศไทยอยู่ข้างหน้าทุกสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาเหมือนกันนะครับ กล่าวไว้ว่า ประเทศไทยคุณเป็นประเทศที่ร่ำรวย คุณสามารถทำทุกอย่าง แม้ว่าคุณไม่ได้เป็นนักศิลปะการต่อสู้ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่พวกคุณพยายามที่จะคัดลอกวัฒนธรรมจากกัมพูชา และทำให้มันเป็นของคุณเอง แล้วก็มีเม้นต์มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ลอกเลียนแบบอะไร ทุกประเทศมันมีการเตะต่อย การชกมวยเหมือนๆกันหมด แต่เราทำให้ชื่อมวยไทยของเราดังไกลระดับโลกได้ อย่าอิจฉาแล้วมาบอกว่าพวกเราลอกเลียนแบบจากประเทศคุณ เม้นต่อมากล่าวว่า โดยเม้นนี้ตอบค่อนข้างยาวเลยทีเดียว โดยกล่าวว่า การจดทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโกไม่เหมือนกับการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า และไม่ได้หมายความว่าประเทศเป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรม หรือประเทศอื่นไม่สามารถนำไปใช้ในการจดทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่คล้ายกันได้ ปัจจุบันกัมพูชาได้จดทะเบียนกุนโบกตอแล้ว และในอนาคตประเทศไทยก็สามารถลงทะเบียนมวยไทยได้เช่นกัน ประเทศไทยได้ส่งใบสมัครเพื่อลงทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโกมาตั้งแต่ปี 2018 และไม่เคยได้รับการปฏิเสธจากยูเนสโก อย่างที่ทราบกันว่าประเทศไทยลงทะเบียนโขน นวดไทย โนรา และจะลงทะเบียนสงกรานต์ภายในสิ้นปี 2023 การขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโกหมายความว่าแต่ละประเทศตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมของตนเอง และต้องการถ่ายทอดมันและแบ่งปันให้กับผู้อื่น ยูเนสโกจะลงทะเบียนรายการต่อประเทศต่อปี มวยไทยไม่เคยได้รับเสนอจากรัฐบาลไทยให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโก มวยไทยยังสามารถลงทะเบียนกับยูเนสโกได้ถ้าส่ง และรัฐบาลไทยจะเสนอให้ลงทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโกในอนาคต เม้นต่อมากล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้เข้ามากล่าวว่า มันคือข่าวปลอม มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็มีเม้นมาตอบเชิงประชดใต้เม้นนี้นะครับ บอกว่าฉันว่าประเทศคุณก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วนะ ลองไปเปิดดูใน Google สิ เม้นต่อมากล่าวว่า คนหนึ่งโหยหาแต่อดีตที่พ่อแม่สร้างเอาไว้ให้ อีกคนปากกัดตีนถีบต่อสู้พัฒนาจนชาวโลกยอมรับ ไม่แปลกใจที่สภาพประเทศทำไมแตกต่างกันนัก เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า ถึงมวยไทยจะได้ไปโอลิมปิก แต่มวยไทยก็ไม่ได้อยู่ในยูเนสโก แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ไม่ต้องห่วง เราไม่เคยส่งมวยไทยไปยังยูเนสโก แต่คุณจะเห็นว่าเราอยู่ในยูเนสโกในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก็มีเม้นต์มาตอบเสริมนะครับว่า ไม่ได้อยู่ในยูเนสโกแล้วไง ยังไงมวยไทยก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอยู่ดี เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้เข้ามากล่าวว่า เมื่อไหร่พวกสยามจะเลิกโกหกตัวเองสักที เม้นต่อมานะครับกล่าวว่า มวยไทยจากประเทศไทยยกระดับสู่ระดับโลกแล้ว เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า ถึงมวยไทยจะไปในระดับโลกก่อน แต่เราคือต้นกำเนิดของพวกคุณ เม้นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า สู่ประเทศไทยเพื่อความสำเร็จในการเผยแผ่มวยไทยของคุณ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยเม้นต์ส่วนใหญ่ของชาวเขมรนะครับ จะเข้ามาแซะประเทศไทยในเรื่องที่ไม่ได้ถูกบรรจุในยูเนสโกบ้าง เรื่องว่าไทยโกงบ้าง เรื่องไทยคัดลอกมวยมาจากเขมรบ้าง โดยชาวเขมรแสดงออกชัดเจนถึงความอิจฉาที่ประเทศไทยของเราได้ถูกบรรจุในกีฬายูโรเปียนเกม 2023 และในอนาคตก็จะถูกบรรจุในกีฬาโอลิมปิกในไม่ช้านี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ